ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศอาคาร กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่27มิถุนายน เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่3กรกฎาคม ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกไว้อย่างนี้ครับว่า นะครับฟังให้ดีนะครับ ดาวนะครับดาวพฤหัสนั้นยังคงโคจรตีโกณร่วมธาตุน้ำกับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนดาวศุกร์นั้นดาวพฤหัสได้เกษตราธิบดีนะครับส่วนดาวศุกร์นั้นเล็งลัคนาราศีพิจิกก็ได้เกษตราธิบดีอีกเช่นกัน ดาวเจ้าตัวคือดาวอังคารนะครับโคจรไปร่วมกับราหูแล้วก็มฤตยูแต่อังคารก็ได้เกษตราธิบดีอีกเช่นกัน แต่ไปอยู่ในเรือนอริ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับสามารถบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกได้ว่า ในเรื่องของการเงินการทองนะครับถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พิจิกคนใดที่มีความกังวลเรื่องเงินขอให้คุณสบายใจได้อย่างหนึ่งว่าดาวการเงินของคุณนั้นได้โคจรตีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาของคุณ คุณยังจะมีเงินมีทองเข้ามาตลอด นะครับแต่ก็ขอให้ระวังเรื่องของรายจ่ายสักนิดหนึ่ง โดยเฉพาะใน2วันนี้ก็คือในวันอังคารแล้วก็วันศุกร์จริงๆวันอังคารไม่เท่าไหร่นะครับแต่วันศุกร์เนี่ยระมัดระวังเรื่องเสียเงินเสียทองระมัดระวังจะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดใจในเรื่องของการเงิน ในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ถือเป็นวันที่ดีนะครับติดต่อการงานอะไรจะมีความสำเร็จวันจันทร์และวันพฤหัส2วันนี้ถือว่าจะมีข่าวดี ในเรื่องของงานเรื่องของเงินต่างๆ แล้วก็ไปดีอีกครั้งหนึ่งคือวันอาทิตย์ไปเลย นะครับส่วนวันที่ต้องระมัดระวังก็คือในช่วงวันศุกร์ระวังเรื่องเสียเงินเสียทองตามที่ผมได้บอกไปแล้วแล้วก็วันเสาร์ จะมีเรื่องทำให้จุกจิกหงุดหงิดกับคนรอบข้างสักนิดหนึ่ง ดาวอังคารและดาวอาทิตย์นะครับทำมุมปลายหอกกับลัคนาราศีพิจิก นะครับบอกให้คุณขับรถขับราระมัดระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งด้วยในช่วงจังหวะตรงนี้ และอย่างไรก็ดีครับต้องบอกว่า ภาพโดยรวมๆของชาวลัคนาราศีพิจิกในสัปดาห์หน้านั้น นะครับจะมีการติดต่อการเริ่มต้น งานใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าความคิดที่อยากจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้ทำก็มีโอกาสจะได้ทำได้เริ่มในช่วงสัปดาห์หน้านี้ แต่เป็นการเริ่มที่คุณต้องใช้ทั้งสติปัญญาใช้ทั้งประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานอย่างมากทีเดียวนะครับอาจจะเป็น อะไรบางอย่างที่ต้องทำเพิ่มเติมเข้าไปในเรื่องของงานก็ได้แต่ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตราธิบดีความรักยังมีความมั่นคงดีอยู่นะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้ว แต่ว่าดาวศุกร์ที่ไปเล็งรักเนี่ยแม้เป็นเกษตราธิบดีแต่ก็เป็นพินทุบาทในตัวของมันเองด้วยชาวพิจิกนะครับอย่าไปบริหารเสน่ห์ซีซัวนะครับไม่ว่าจะเป็นพิจิกชายหรือพิจิกหญิงหรือถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งก็อย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้ไปนะครับเพราะว่าในช่วงที่ดาวศุกร์มันเล็งรักเนี่ยบางทีแล้ว ถ้าเราทำอะไรแบบขาดสติขาดความยั้งคิดหรือไม่พินิจพิเคราะห์ให้ดีก่อนว่าฝ่ายตรงข้ามเขาเป็นอย่างไร เดี๋ยวพอคุยไปแล้วสนิทสนมกันมากเกินไปแล้วจะถอนตัวออกมาทีหลังก็อาจจะยากหรือทำให้คุณเองลำบากใจภายหลังก็เตือนกันไว้ตรงๆแบบนี้คือก่อนที่จะคบหาใครก็ขอให้ดูให้ดีก่อนละกันว่าคนนี้เราถูกใจเขาจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคบไว้เพื่อแก้เหงาเท่านั้นนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้โชคดีครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master Ming 6666
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล